ไปเฮิงได้เนาะเมื่อย กดรีโมทบัดเดียวไปเด้อเนาะ เดี๋ยวสิ
อย่าสิกดรีโมทแม่แต่ขนาดบ่กดข้อยก็ยังลงบ่ถึกอยู่
<laughs>
แล้วก็ยิ่งแดงยิ่ง
ไผสิมาเล่นนำเจ้าบอดกับบอดอีกตั้งก็ได้ มันจะกดรีโมทถึงตั้งบอดก็ตายข้อย
อ้าว ข้อยบ่ได้กดดอกข้อยเว้าเล่นซื่อๆถ้าคันข้อยกดรีโมท
เป็นทรงนี่
ข้อย เบิดเงินตั้งนานนะเขาสิเอามาใส่ข้อยคืน
6 3 6 3
เจ้าก็เห็นมันอยู่นี่กระเบื้องข้อยอยู่นี่เห็นบ่
6 2
6 5
เต็งหกครับ
อันนี้63บ่
อ่านครับ1 2 3 4
653 652
7 8 9 10
เอา กันไว้ก่อน
เต็งหกเอาในหกสูงครับ
โทรศัพท์มาเนี่ยโทรศัพท์เจ๊โทรศัพท์ข่อยดังอืดๆ
เอา ยายหมวยโทรมา
มักนำกันบ่ บ่ดอกเปิดเลย
เป็นไรครับเจ4 5 6รอบเนี่ย
จังซั่นได้แหม
โอ้ตัวบ่เป็นยากค่ะ
จังซี่ได้แหม
6 3 6 2เต็งหก
ของไผนี่
ของผมครับ12,000ตัวนะ
อันนี้หกสูงบ่
แม่นครับนะของเฮียเพิ่นอันนี้
ใส่ไหนของเจ้า
ของข่อย 6 5 6 สูง
5 6 นี่ของผม หนังผมนะครับ12,000
7 8 9 10 11 12ใส่ไหนของเจ้า
นั่นล่ะจ่ายไปเทื่อละแผลนั่นของเพิ่นเต็งหกก็จ่ายเต็งหกไปก่อนหนึ่ง
แค่นั้นบ่
24,000ตัวนั้น10,000
จ่ายเทื่อละแผล
32,000
32,000 34,000
34,000
เอาไป4,000 1 2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 9 10
30,000 1 2
4 5 6 7 8 9 10 ครบ
3ครับ
10,000 10,000 20,000 30,000เป็น50,000
โอเค50,000 10,000
7 8 9 10
20,000
3
30,000
4
40,000
ครบ
50,000ครบ จัดเลยเจ๊
ครบเป็น10,000 อิหยังบ่าไปหาแต่4 5 6
ตดออกจังซี่มันตด 4 5 6ก็แล้วมันตด5 2หยังวะ เขย่า ค่อยๆแบบเขาอีกดูเจ๊ ติบๆเลยเจ๊ จังซี่ได้ไหมเนี่ย เอามาหยังสิลงวันทุกข้ออยู่
เย้ยจะสิไปลงคุณได้
โอ้
จะบ่ลงหรอกวันทุกขอเขาเว้นจะแท้แท้
เอาจะเปิดให้ยังสะ
เปิดซื่อๆเปิดถาถ่ายจ้ะ
โอ้
เอตราไทย
เดี๋ยวเราบอกครับเจ๊
โอ้ เดี๋ยวกิน50,000
กักหกห้า แบตสิเบิดแล้วบ่แบต
เสียงนี่คือ46เนาะ
แบต
สายชาร์จอยู่ อันปลั๊กเสียบอยู่นี่
ครับเป็นเสียงหก
26%
62 ครับเจ๊
คุณมีปลั๊กเสียบ
62บ่62
642
อันนี้กากบ่นี่
62 มาอยู่ เอามาอยู่หกสูงเลยเจ๊เท่าไหร่นะ
สี่
4,000
4,000เอาเปิด
642 65เอี่ยว
เอาละมาบาทเนี่ยเต็มเต็ม
ไปเลยครับเจ๊เอานี่กินไปครับ
4 5 6
เอาไป เอาไป
ของข่อย10,000
อันนี้10,000 ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สูง เอาหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่ห้าเก้าสิบเอาไป อันนี้กากหงหา
กับหกห้า
ของเพิ่นเบิดแล้วครับของผมเบิดแล้ว
10,000ตัวนี้
24,000 14,000
อืม กับหกห้าท่านใจเลย
เอา10,000กากหงหา
กับหกห้าโอเค
20,000 25,000
โอเค
ครบ
ครบแล้วปะ โอเครู้เรื่อง ออกสิดูดูนะเจ๊
ห่วยได้เงินเนาะคอยตีหอนหอน มันร้อน
64
เสียเงินนี่มันหอนเนาะแปลกเนาะ
ง่ายลองมือเจ้าถอดหอดเสือหอดส่ง
อาบน้ำก็บ่เย็นเด้
อืม
เสียเงินนี่อาบน้ำบ่เย็น เจ็บเอว เสียเอวต่อเท้านี่เห็นให้รู้ได้
เป็น
เป็นจะมีเอี่ยวเอวแท้ฮึ
เต็งเอียวซื่อๆ
เสียเอวตัว
ว่าได้เนี่ย เก้า เอาเงินแดง 5,000ยังละห้าสี่เอี่ยวเอา5,000
สี่เอียวอ่ะเท่าไหร่
นะครับห้า
5,000อ่ะเดี๋ยว ขอชมหน่อยนะ แต่นี้มันสิมีเอียวอีหลีบ่ เต็งเอียว โอ้เดี๋ยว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  กักดีกว่าวะคานหลุดเอียวมันสิเป็นหก เอาวะ
เอามาเต็งต่ำเลยครับ
เห็นตามเลยเนาะ
ครับผม
10,000ชม สี่เอียวสาม
เป็นไรล่ะครับเจ้ ยิ่งแดงยิ่ง
อีหยัง
เสียสี่เอียวอีก
แดง
โอ
<laughs> สี่เอียว้ 5,000
ข่อยเต็งเอียวถึกแล
มันไปเนี่ย้
วไปกักหกเอียว
ของผมนะครับ5,000
20,000
20,000ตัวนี้ 10,000เป็น 30,000นี่
ข่อยเต็งเอียวถึกแล้ว
เดี๋ยวนับก่อน
5,000 คือกัน
1 2 3 4 5 30,000เบิดแล้วบ่
30,000 ครับ
เต็งตามมีบ่
เสียงตามแม่นเบิดนะครับนับเลย
40,000
40,000
50,000นี่ก็แม่นบ่
ของข่อย
50,000 อันนั้นของเพิ่นครับของผมเบิดแล้ว
15
30,000นะ
30,000จ่ายเพิ่นไปเลย5,000เนาะเนาะ อันนั้น5,000เนาะ
แม่นครับ
ได้30,000เจ๊จ่ายเพิ่นไปเลย
สอง สาม
โอเค
ของยอดจักหมื่นของเงินนะ
ของผม50,000ครับ
จะตีขึ้นไม่ข่อยเด้อข่อยกักหกเอียว
กาหกเอียว10,000
10,000
ไป
เอาไปเลยครับ10,000อ่ะ
3 4 5 6 7 10 1
สอง
4 5 6 7 8 9 10 2
สาม
4
สี่ครับ
ออกงามเนาะ
ครับแม่นครับสี่สามเอียว
4 3 เอียวเลย ติดออกงามบัดเนี่ย ข่อยหนีมาหกเฮ็ดหยังบ่
<laughs> หกเอียววะสี่เอียวสามเนาะ พาปากเต็งต่ำ
อืม
หกบ่
บ่เสียไปดีตุ่มบ่ใส่เกลือ
เอามาใช้ซื้อเข้ามาเอา
ซื้อมาแตะบาน
กินแล้วก็เจ็บท้องยังเขา
อย่ามาเจ็บท้องฮะ
ฮะ
นี่กระเพาะ
กระเพาะ
ท้องหมูนอนมีท้องขี้ขาดมาซื้อยา กินเมื่อคืนนี่ใส่ก็คนหิวยาบ้าเลย
<laughs>
2 เม็ดบาทเดียว มาที่เนี่ย
มาแกกเด้มันไปใส่ร้านจ้ะ
กินเนี่ย
เอานะ
ฮะ
บาน
อยู่บ้านบ่มาแกก
หก
มันกินอีกเม็ดนึง ยาแบบ
อันนี้ติ่งหกเนาะ
นั่นครับ62 63เอาให้เฮียเพิ่นหักไป
ไม่ใส่เกลือมันไปเสียเลยเนาะ
จักบ่ค่อยมักแต่ละตุดินนี่มันบ่แซ่บบ่นัวหยัง
อันนี้
มีผู้กินจบ
บางมาขายแฮงมันหอยจิ
10,000 เนาะ
แม่นครับ
เอามากันนะ62เท่าไหร่
62 63อย่างละ2,000
2,000
เอาเต็งสองมาใส่เต็งหกหกบ้างนะครับโอ้ เอามาเต็งหกเลยครับ
เอาไปเต็งหกเนาะ
ครับผม
หก ไหลไปอยู่หา อ่ะเปิด
เอาครับผมให้เพิ่นดอกนี้ ห้าเกือบ
สามสามเอาละ
เป็นไรครับ
สิบเอ็ดเลย
เกือบตายเกือบไปเอาหา
โอ้ย
ให้เจ้าจ่ายผู้เดียว
เจอเต็งห้า คอยตดต่ำสามนี่วะ หาสามสองนี่เต็มเครื่องเลยกันมาหาสามสองหากับสามเหรอ
แม่นครับ
คนละหมื่นบ่
บอกเพิ่นผู้เดียวครับ
20,000
โอ้เจ้ามีกำไรได้รอบนี้
เออ เจ๊เพิ่นก็กำไรทุกเปิดละเนาะเจ๊เนาะ
บ่ดอก
มาเจ๊สิว่าบ่เถอะเว้ย
ทุกเปิดเนี่ย
กำไรทุกเปิด
เปิดน้ำมัน
กำไรเปิดละหมื่นเปิดละหมื่น
แต่ เธอ40-50,000
ได้ค่าฝีมือ เนาะแม่นแม่นบ่เจ๊
จะไปเรียนอยู่
เรียนหยังล่ะ
เรียนเขาจะให้อยู่
บ่ต้องเรียนหรอ
เมืองจีน
กซ้อมเองก็ได้
เอาแล้ว
จะไปเมืองจีน
ว่า เจ้าไปก่อนอันนี้กับผู้ใด
ลูกค้ารอก่อนแป๊บหนึ่งไปจักเดือน
อ๋อ
ถึงสี่
ไปเรียนมาก่อน
วายกักสีต่ำ ยิ่งแรงยิ่งแรง
ตัวสี่เอียวได้เนี่ย
เดี๋ยว
ถึงสี่สี่เอียวกันสี่กับเอียวมันก็มีต่ำเนาะอยู่ต่ำสี่
เอา เอาเลยครับเจ
อ่ะเปิดเลย
อืม
หก
เจเรียบเลย
สามสอง
เป็นไรเลยครับ
11เดียว
โอ้โห
โอ้ 6362เต็ง6
11
1นี่
เออเนาะ
ตาย ออกรอบนี้วะ
11อีกแล้วเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ยเอาจังไหนคือออกแต่11เท่าใดเจ๊ฮะ
40,000เนาะ
สองเปิดรวดเลยเจ้าบ่ต้องไปเรียนหรอกเจ้าซ้ำนี่เจ้าก็กินแล้ว
ถ้าพวกเจ้า บอกจะแทงแม่นซื่อ
บ่ต้องไปไกลนะ
ต้องไปไกลหรอก
ไปเรียนเพิ่ม มันทันจบปริญญา
เจ้าไปเมืองจีนเจ้าจะไปเรียนอยู่เทือกเขาเหลียงซานบ่
ให้มันจบปริญญาก็ไงลูกคนจะสิมา
เอาละบาดเนี่ยเต็มเต็ม
มันกิ่งหลายรอบแท้ มักหาซีนะ
คัดเนื้อๆเลย ตดได้เท่าไรเจ๊
ว้า
ฮะ
ตด
ตดบ่อันหรอก
ตด10,000เด้
สองตังเลยวะ
ก็กินไปเป็นแสนก็กินมาเลย
เอาผม5,000ตามละ
20 บาทก็กินมาแล้วแสนหนึ่ง
5 3 5 3 3 4 4 3
อืมคือแล้ว
สามมีอยู่แล้วเปิดมักน้ำกันนั่นล่ะ เปิด3 4 5ดู เอียวสามหามาเออ
เอ้ย เอาเจ๊กินไปตัวนี้ครับ
บานนี่
กินเนี่ยเอา
เต็มเต็ม เต็มเต็มละ
อันนี้เสียบ่ฮะ53
อันแนวมันนะครับ อันนั้น
บ่ต้องถาม นับอย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
10,000
เอาไป ออกข้างออกแน่เนาะ
จังสิได้แหมโปรโมชั่นให้ลูกค้า
10,000
สี่บ่มาเอ้ามันนั่งกัน
เจ้าต้องไปเถือกเขาเลี้ยงสั้นอยู่เลย <laughs> เจ้าต้องไปเรียนวิชามาใหม่แล้วเจ๊
เรียนมาใหม่
ตากอนบ่ลงไป
เออแต่ว่าบ่ต้องไปแต่อันนี้ไป
อ่ะ30,000
ตัวนี้5,000 5 4 20
คือสิว่า30,000
ลุง
ข่อยตด10,000ข่อยได้50,000 พุ่นได
ได้ 50,000
5 5 25
เนี่ย10,000ได้30,000บ่ซั่น
25,000ของผม
ค่อยดื่มนี่จ้ะ ค่อยได้ว่า30,000 50,000น้องเจ้า
อืม
ที่แหละคัดตอนสิไปเรียนเพิ่ม
บ่เป็นหยังดอก โอ้ใจหวานเด้อครับเจ๊
สาม
ให้พาไปกดอีกวะเนี่ย
โอ้ยก็เบิดแล้วเนี่ย
โอเค
เรียนบ่ทันจบก็มันได้เสียเงิน จบปริญญามาเมื่อใดก็ได้ เขาอยากแบบบ่ตั้งใจมันเสียเงิน
อืม สิกรูปหลังมาแล้วโอ้คักคัก
ในมันแน่นดี
เรียนอยู่กันน่ะ กินข้าวกับอ้ายโลดข่อยนะ
เออมันคือกันเนาะ
อืม
มันดามบ่ขอเลย
ก็มันเผานะ
ตัวเก่านะ
เอ็มร้อยกาแฟบ่กินเทื่อเลย
สาม
ตุยอะ
อ่ะ
กินแล้วก็
ลูกขยันนี่แหละ
แหบแสบคอนะบ่กระเพาะขึ้น เอ้ามักตัวเดียวนี่นะโอ้ตัวนี้ขอเด้อครับมักหลายเอามาเต็งหก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผา
มึงเต็งหกมึงมากสามอะไรไปให้ไปก่อน
หกสามสอง เอาหกสอง
ไปให้เราลงสามก่อน
เดี๋ยวนะ
ครับผมเอาให้พาไปก่อน
อ่ะ หกสูงหกห้าอยู่ต่ำสามเลย
เต็ง
หกสูงหกหาอยู่ต่ำสาม
เออ
เต็งเดียว
พาเลยครับ
เต็งหกมากักหกสามเนี่ย เต็งหกมากักหกสามคอยว่าหกสามสองครับ
อันนี้อยู่ยัง
อยู่ต่ำสามคานบ่มีหกมันสิมาสามสองเลย
นับไปไหม
ขยับมาขยับมาเอ
FC บ่เห็น
อ สามมาแล้วสามมา
อื
เต็มเต็ม
ม
ต่ำสามจ้า
ต่ำสามสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สามสาม
หมื่นหนึ่ง
หกห้าหกสูงหกสามบ่เกี่ยวเอ้ยหกสองบ่เกี่ยว
อืม
หกห้าหกสูงมาอยู่ต่ำสาม
อืม
นับเลยครับเจอันนั้น
กินติดตัวนี้
เต็งของอันนั้นได้20,000เนาะครับหมื่น
คอยเต็ง10,000ได้20,000
ครับ
อันนี้กักกิน
18ใบ 54,000
ตดตดพร้อมนี้
18ใบ 54,000ตัวนี้ 54,000
54,000รู้เรื่อง จากใบก็
18
18
54,000ยังบ่
อ่ะโอเค54,000กระจายดีล่ะ
อืม
4,000
แต่แบบเหี้ยบางหนากว่าเนาะ
10,000 20,000 30,000 40,000 50,000ครบ
10เอานี่10,000ครับหนึ่งสองสาม20,000เงินเต็ง
32ลด32ผมเด้แม่นบ่
บ่เอาแต่เต็งสามอย่างเดียว10,000
เออข่อยต้น63เต็ง3ดีกว่าเนาะ
63แล้วก็เต็งสามแล้วก็สามต่ำผมเอาเต็งสามมา10,000ครับ
เดี๋ยวนะ เต็ง30,000ข่อยต้น63เท่านั้นเดียว
แม่นครับ
บ่มีนะ32เว้นแต่63
กับอิหยังสาม
กับ
เจ้าเอาไป
ต่ำ
3ต่ำ
อยู่62ดิ
บ่62เงินผมเด้ซะ
แม่นบ่
เอา แม่นได้เนาะ
ฮะ
32 5,000แม่นนะครับ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ้ในเจ้ากับเขาข้างเขาเจ้าอย่างเดียวเลยเฮ้ย
เก้าสิบ11 12 13 14
บ่ ข้อยบ่เห็นมันไกลแหม
9 3
ข่อยบอกแล้วคันมา 63 มันสิมา 32เด้อก็ยังว่า
4 26 27 28 29 30เอา30,000ครับ
อืม
แม่นแม่นครับเต็งสามกับอันนี้32ผมเอามาใส่62
เออนั่นแหละ
แสดงว่าความจำดี
เอาไปซื้อ 62นะ
เอา เดี๋ยวก็ยืนนอน
ตัวเก้าอีกแล้ว
เจ๊ยังครับรอบนี้ หกเฮ็ดคือบ่ขึ้นมา
ลูกขยันนี่แหละ
นกขยันเนาะ
ยังไง อันนี้ยัง
สามตำเอี่ยวตำ เอา ตำ
สามตำ10,000
เต็งตำ5,000อย่างละห้า
สาม หาสองกัน ขยับเข้ามาเลย บ่เห็น เออ
หกเอี่ยว
สี่
สี่จังบ่
11
เกียง
เรียบร้อย
เกียง
สมบัติผัดกันส่ง
แบบนี้
4 บาท 11 3
โอ้เอาคืนสามเจเพิ่น11มากิน เรียบร้อย
สมบัติผัดกันส่ง